สวัสดีครับทุกคน
อีดอกท่อนกู สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ
ที่ว่ามึง
ไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได
มา signature เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่มึงพูดใหม่แล้วเดี๋ยวให้กูสามคนสวัสดีครับทุกคนแล้วก็อย่างนี้ชีวิตที่ว่างทำเป็นท่าแบบนี้
้ ไม่เอา
หัวใจรัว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 
มีแค่นี้
รัวรัว
ทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปกินอะไร
หมูจุ่ม
อาหารใต้ปิดแล้วจ้า คุณป้าไปแล้วจ้า เออ ไม่ได้เจ๊งหรอกคงแบบช่วงไอช่วงโควิดอ่ะเขาก็ปิดอ่ะ เนี่ยหายไปทั้งหมดเลย โอเคกลับมาใหม่นะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่าอีกแล้วนะครับ นี่กำลังจะพาไปกิน
คือมึงมันต้องมีท่าท่า signature เว้ยเหมือนแบบไอเนี่ยเหมือนในช่อง YouTube
ร้านชาบูลับ ที่ไอคอนนะ
ที่แบบ
นี่นี่ใกล้ถึงละ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าร้านไหน ทุกคนครับถึงร้านแล้วนะ นี่ร้าน E-SARn by EVAIME นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยดีกว่า เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับไปนี่ทุกคนนี่คือเมนูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะกินเซตร้อยเก้าเก้านะครับทุกคน
หวาย
เอาอะไรดี
แต่น้ำจิ้มเขาบอกว่าได้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ นี่เอาสั่งซุปน้ำดำกับซุปจิ้มจุ่ม
อืม
แล้วก็เอาหมูเนาะ
อืม
อืมเต้าหู้ปลา
อันนี้อร่อย เอาหมู หมูติดมันสอง
ขอเต้าหู้ปลา
หมูหมักจุ่มสอง
หมูสับ
หมูมีพิเศษสอง หมูสับ หมูสับทรงเครื่องสอง
เต้าหู้
แล้วก็เห็ด
ปวยเล้งปวยเล้งปวยเล้งสอง
เห็ดโคนญี่ปุ่นสองปวยเล้งอีกมันมาน้อย
ขอซุปเห็ด
เห็ดเห็ดไม่เอากูไม่กินเห็ดดำเห็ดหูหนูดำไม่เอา
เห็ดหอม
เอาก็นั่นแหละเห็ดหอม
ไม่ใช่เห็ดหอมมันก็คือเห็ด
ไม่ใช่
แล้วมีเห็ดหูหนูที่ไหนไม่มี
หอม มีมี
มีค่ะ
เอามีเหรออยู่ข้างบน
ขอโทษครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
พี่ดิวมันเล่นยังไงอ่ะ
คนตะกี้สั่งไปแล้วนะ จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านหมูจุ่มลับของเรา เป็นชาบูลับที่ไอคอนนะ ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอก เพราะว่าร้านมันแบบแอบแบบอยู่ชั้นสองด้วยอ่ะ
หน้าร้านมันเล็ก
เออหน้าร้านมันเล็กด้วยแล้วคนไม่ค่อยรู้จัก
ถ้าถ้ามันอยู่ EC นะเผื่อได้
แล้วคือ
airtime
ที่นี่คือราคาถูกมาก ก็คือมันเป็นเซตเนี่ยเนี่ยให้ดูนี่นะ เซตแบบร้อยเก้าเก้าเนี่ย แล้วได้หมดนี่เลยได้ตรงนี้ หรือว่าใครอยากจะกินพวกซีฟู้ดอะไรเพิ่มก็เพิ่มแบบไปกินเนื้อก็เพิ่มร้อยหนึ่งซีฟู้ดก็อีกร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ย แล้วพอแบบเรากินเซตเนี้ยประจำใช่ป่ะ ของมันก็เยอะพอแล้วอะแล้วพอเพิ่มน้ำเข้าไป refill อะทั้งหมดมันก็จะอยู่แค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเน็ตนะทุกคน คือถูกมากเนอะ
ถูกค่ะ
ถูกไหมแล้วเดี๋ยวคอยให้ดูของนะ คือของดีมากก็คือที่เนี่ย เจ้าของเดียวกับร้านชาบู EVAIME ไงคือเขาก็ใช้ของเดียวกันเลย พวกหมูสไลด์พวกอะไรอย่างเงี้ย คือของเลิศมาก
เรื่องจริงเหรอ
อืม เรื่องจริงอ่านมา
เรื่องจริงดิ ไม่ได้อ่านกูกินบ่อย
อืม
ที่นี่คือกูต้องมากินอย่างน้อยๆ เดือนละสองครั้ง
เรื่องจริงเหรอ
ตอนแหลมพ่อมึงสิ เดี๋ยวรออาหารมานะครับ นี่ทุกคนเขาเอาจุ่มมาเสิร์ฟแล้วนะนี่ดูหม้อใหญ่มาก เป็นหม้อจุ่มที่ใหญ่มากนี่แล้วคือน้ำจะแซ่บมากเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เรากินสองสองหม้อเลยเหรอ
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นที่น้ำดำที่แบบเอาไว้ย่างอะทุกคนอันนี้เป็นเตาปิ้งนะ
น้ำดำใช่เหรอ
มีสองเตาทั้งหมดนี่ เตาปิ้งกับน้ำดำแล้วก็เตานี้มาแล้ว เดี๋ยวรออาหารก่อน หมูสไลด์
กูไม่กิน
หมูเลิศมากดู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 หมูสไลด์ที่เลิศมาก
ได้ครับ
บอกของปลอม
หมูจริง
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปหมู่
ถ่ายทำไมอ่ะ ถ่ายทำไม
อยากได้ไข่อ่ะแบบจะได้แบบ
มีฉันสั่งมาแล้วสอง
พี่ดิวสั่งมาแล้ว
ส่งฟองเอาเลยเอาให้เต็มที่เลย
อันนี้อะไร มึงฝากทิ้งทิชชู่ข้างๆหน่อย
หืม ทำไมต้องทิ้งข้างๆอ่ะก็วางไว้ข้างหลังนี่หรือว่าก็บนโต๊ะไม่อันนั้นที่วางบิน
โอ้ here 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 oh sorry
ไม่รู้เรื่องเลยเอานี่ทุกคนมันเป็นย่างเนยนะครับที่นี่ดูน่าอีสมาก เอาเนยใส่ลงไปอีก เอาเนยใส่ลงไปอีก ให้ทายว่าเนยจริงเนยปลอม
มากาเล
มาการีน ตอนนี้ก็ไม่เดือดสักทีอะอยากกินแล้วเมื่อไหร่จะเดือดเนี่ยเนยขอลวกกับน้ำดำหน่อย
อยู่คนเนี้ย
กินกับน้ำจิ้ม
เออ
อ้าวอีนี่
แจ่วเนาะ
ไม่ดูแล้วคือมึง
อืม อืมอร่อย
ของพี่ดิวอะอร่อยมากเลยอะมันแบบแจ๋วแจ๋วเรื่องแบบ
นี่ทุกคนจุ่ม จิ้มกับน้ำจิ้ม EVAIME นี่ดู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 
มึงก็เอาไปไอ้นี่สิ
ขอโทษ sorry อืมอร่อย เสิร์ฟ bucket อย่างนี้เลยนะ เป็นโค้กซีโร่ refill นะครับ
ยังเป็นแข็งอยู่เลยสัตว์
อีแม็ก
พวกมึงทะเลาะอะไรกันเนี่ย
คืออีแม็กมันบอกว่าสุกแล้วเว้ย เสร็จปุ๊บ
มึงอย่ามาวางไว้อย่างนี้คือมันไม่เดือดอ่ะ
ยังไม่สุกเลย มึงอันนี้มันก็ไม่สุกเลย อันนี้น่าจะสุกแล้ว
มันไม่ยอมเดือดเลยอ่ะทำไมวันนี้พวกมึงหิวกันเนาะ
หิวสิตายแล้ว
แบบ ปกติจะเป็นกูเนี่ยที่แบบสัตว์เอาสัตว์เอา
ลูกชิ้นเอ่อชีสบอลแล้วมันมีความแบบ icy เบาๆอ่ะ
ถึงลงปุ๊บปัดปั๊บ
เฮ้ยที่นี่มาต้องสั่งนะ เกี๊ยวกรอบนะครับ
ของฟรีไม่ใช่เหรอ
แม็กเป็นไรเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงมันแบบกระตะเกียบมึงไม่เห็นหรืออะไร
พวกมึงนี่ด่ากันเก่งเนาะ
ยังไม่ได้ด่า
ยังไม่ได้ด่าเลยแค่เตือนมันเฉยๆอะไรอ่ะ
ทำแบบว่าเหมือน
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะใส่ไข่ก่อนเดือดแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
รอตั้งนานกว่าจะเดือด มอมใหญ่อะเอามาเอาผักมาเดี๋ยวกูทำเอง เดี๋ยวกูทำเอง
ล้างมือหรือยัง
no ผักมาแล้วทุกคนดูเซตผักก็มาแบบจุก
แล้วนี่อะไรวะ
อันนี้พริก
ๆใส่เข้าไปให้หมดเลยแหละไม่ต้องพิถีพิถันหรอก นี่ไงหมูหมัก เออที่เนี้ยมันมีอันเนี้ยอร่อยมากเป็นหมูหมักโอ่งดู นี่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 คือมันจะแบบหมักไปกับพวกเครื่องปรุงซอสต่างๆ แล้วก็มีไข่นะครับ
ว้าว
เดี๋ยวคนก่อน คนให้เข้ากันแล้วก็เทไปเลย
ว้าว
มึงไม่รอเดือดก่อนเหรอ มึงกินเลยเหรอไม่มันยังต้องรอเดือดอีกรอบเพราะเพิ่งกูเพิ่งใส่ของสดลงไปหมูหมักตุ่มมาแล้วมา
สุกแล้ว ไม่ต้อง
มึงใส่ในไหนบ้างเนี่ย
ในนี้หมดเลยพวกหมูหมักจุ่มอะแล้วพวกหมูสไลด์ใส่ในนี้ได้ นี่ หมูหมักตุ่มมาแล้วครับ
มึงถอดไปหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
จะได้ตักได้ ไม่เอาจะทอดไข่เจียวเหรอ
เบาๆอยากกินอะสิ
ทำอะไรนะ
ทำโตเกียว
ใช่เหรอ แม่
รับเขาไปเลยแล้วเดี๋ยวข้าวเหนียวมานะทำข้าวจี่
นะมึงสั่งข้าวเหนียวด้วยเหรอ สั่งข้าวกระเทียม
เขามีข้าวเหนียวปะ
ไม่มี
เหมือนเขาจะมีนะ
ไม่มี มีข้าวสวยข้าวอบกระเทียม
เดี๋ยวทำข้าวจี่ให้ เดี๋ยวทำข้าวจี่ให้
โอ้ยทำไมมันเดือดช้าจังเลยอยากกินแล้วว่า
โอ้ย
อยากกินแล้ว เดือดเร็วเดือด
กูรู้เพราะมึงไม่ได้กินเช้านี้ไข่ใช่ไหม
อ่ะ เฮ้ยทำไมใส่พริก
This morning I have like two fried eggs.
How can you see chili is tomato
อีดอกผักสุกแล้วเอามานี่
Tomato
มึงกล้ากินจริงๆเหรอ ขนาดกูกูกินได้กูยังไม่กล้ากินเลยอะมันยังไม่เดือดอะทุกอย่างมันยังไม่เดือดแล้วกูเพิ่งใส่หมูสดลงไปสอง้ถุง
ทำไมไม่กล้า เดือดแล ว
หูดับไงเคยดูไหมเคยดูไหมกินหมูดิบแล้วหูดับอะ
เร็ว หูดับอะไรล่ะ
โรคหูดับอะ
ไม่มี มันดับเอง
นี่ทุกคน
โอ้ยอร่อย
มึงกูว่านะซาอูอ่ะ มันกักสิ่งเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
จริงๆแล้วมันสุกแล้วเว้ยแต่มันไม่ให้พวกเราตักกันเลย
มันยังไม่สุกจริงๆ
ผักกระสุกแล้วพี่ดิว
เนี่ยมันเพิ่งเดือดก็กินได้แล้วเนี่ย อันนี้หมูมาแล้วปิ๊ปิ้ง
อุ้ยขอบคุณมากตกใจ
พี่ตกใจ มึงมึงก็หยิบไปถ้ามันติดอะไรมึงก็เอาไปทั้งหมดมึงไม่ต้องแบบ
แม็กมึงช่วยลวกด้วยอย่าเพิ่งพูดบ่นกูอีดอกมันผุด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 แล้วเนี่ย มึงจะให้จาวูกินคนเดียวอย่างนั้นไม่ได้
นี่ทุกคนน้ำเดือดแล้วนะครับ กินได้แล้ว
นะถึงนะ
นี่หมู ให้ดูหมู หมูหมักตุ่มนี่
อืม
น่ากินมาก
เฮ้ยพอมันโดนพริกแล้วว่ามันเหมือนอะไรปะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนี่น้อง
เหมือนแหนมเลย
เพื่อนๆกำลังย่างอยู่นะ นี่
อุ้ยมึง
นี่ทุกคนดูหมูน่าอีสมาก จริง
เหมือนพูดเองเออเองคนเดียวจริงป่วยเล้งป่วยเล้ง
อืมอร่อยมากเลย หมูนุ่มมาก
มันเล็กอ่ะ
คนหมูสับ หมูสับไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่พลาสติกนะ
พลาสติกเหรอ
ไม่หมายถึงไม้ไผ่ที่เขาให้มาเสิร์ฟมา
ยังไม่เห็นหมูสับพลาสติกเลยอ่ะ
อยู่ในนี้ไม่ได้ใส่ในนั้น
อ๋อนี่มันหนัง
อืมอร่อยมากอืมอร่อยกว่าหมูสับ
โอ๊ยขอโทษ อุ้ย
นี่หมูติดมันทุกคน ทานนะครับ อืม มึงมึงฝันเห็นอะไรนะ ที่มึงจะไปวัดเนี่ย
ไม่ไม่ได้ฝัน แต่ว่าเอ้ยฝันแต่ว่าไม่ไม่ได้ฝันว่าไม่ได้ไปวัด
มึงฝันไม่ใช่เหรอเออ แล้วฝันว่า
เลย ฝันแรกคือฝันแบบฝันว่าในฝันอะแต่งชุดชุดโบราณโบราณแล้วก็สวดมนต์อยู่ไม่รู้สวดต่อหน้าอะไรจำไม่ได้แต่ว่าสวดและมีก็วิ่งมาแล้วก็แบบบังคับมันให้สวดมนต์เดี๋ยวนี้เลย
แล้วจำบทสวดได้เหรอ
จำได้ดิ
แล้วรู้ได้ไงว่าบทสวดนั้นเป็นของวัดเนี่ย
อืมมากไม่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของวัดไหนแต่ว่าจำมันมีทั้งหมดประมาณเก้าสิบตัวในฝันอะที่สวด
อืม
เป็นแบบอุอะมะฮะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วจำแล้ว
จำได้
ตอนนี้จำได้ปะ
จำได้
แล้วไปเจอบทสวดนี้ยัง
เจอละ
เป็นบทสวดอะไร
โคตรรวย
หรอ มึงสวดบทสวดนี้เหรอ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคย
ในในไหนถึงในฝันอะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้มึงเคยได้ยินหรือเห็นมาก่อนปะ
ไม่เราไม่เคยสวดบทสวดที่เป็นแบบแบบอย่างเงี้ยแต่แบบจุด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 เป็น
หรอ
เดจาวูหรือเปล่า
อัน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 อะ
รอนะขอดูหน่อย
มา
สลวยอ่ะ
คาถาเสกเงินก่อนใช้ ซื้อหวย อุอากาสะเนี่ยเหรอ
เออฮะฮะอะไรเนี่ยนะอันที่แบบมีฮะฮะด้วยอะ
มีหะด้วยเหรอ
มันมาอัน
อ๋อหาติเหรอ
อืม
คาถาคาถาเสกเงินให้ถูกหวยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันคือไม่ไม่เคย
มิเตพาหุหติอุอากาสะ
อืม
อืม ฝันเห็นอันนี้เลยเหรอ
อืม
จะซื้อหรือยัง
ใช่มันไม่รู้
นี่ข้าวอบกระเทียมมาแล้วทุกคน
ใช่ค่ะมึงหมูหมักอะไรของมึงอะกูไม่เห็นได้เลย
กระเทียมเต็มเลยกูกินทั้งเยอะหมูมักตุ่มอะ
อืม กูรู้ละ
ว่า
มึงกินหมดแน่
กูยังไม่กินหมูย่างของมึงสักชิ้นเลย หายไปไหนหมดกูยังหาไม่ได้กินเลย แล้วมึงกินอะไรเหรอ มึงโบ้แล้วคนมึงกินนี่คนนั้นกินนั่นน่ะมึงกินอะไรเหรอ
กูกินนิดเดียว
กูถามหน่อย มึงกินอะไรเข้าไปเหรอ
กูสิกินนิดเดียว
กูอะกินนิดเดียวดูจากตัว
ตอแหล
ทำไมต้องว่าเพื่อนด้วยอะไม่เข้าใจ
ตอแหล ตอแหลดัก ตอแหลดอกทองช้างเย็ด
นี่เพื่อนนะ
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าเหรอทำไมไม่เป็นสองหกเก้า
อืม เอาก็มัน
เออทำไมวะ
มันเน็ตไง
อ๋อบวกบวก
ร้อยเก้าเก้าบวกบวกแล้วก็บวกค่าน้ำอีกสี่สิบเก้าบาท
ก็เป็นเท่าไหร่
สองเจ็ดเก้าเน็ต
สองเจ็ดเก้าก็
นี่คือสภาพหลังจากกินเสร็จแล้วทุกคนคืออิ่มมาก อิ่มไหมบอล
ยังอ่ะ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ยัง
เออเดี๋ยวกูนั่งรอ อิ่มมากดูดิปิ้งย่าง
ขอบคุณครับ
นะ
สั่งหมูเพิ่มยัง
สั่งแล้ว
ไปแล้ว
เล็ก
ไอ้แม็กไปแล้วจ้าไอ้แม็กหนีกลับก่อนจ้าติดงานจ้า ระหว่างอาทิตย์ก็อย่างนี้แหละนะ มาอีกแล้วทุกคนยังสั่งมาแบบจุกๆต่อถาดที่แปดแล้วมั้งถึงไหมสองสี่หกหกถาดที่หกแล้วอะโอ้โหกินกันหนักหนักหน่วง
หยุดพี่ดิวไม่เอาแล้ว พอแล้วนะไม่เอาเราอิ่ม
อิ่มอิ่มตอนที่แม็กไปเนี่ยนะแล้วของเพิ่งมาเนี่ยนะเงาอะไรกิ๊กน่ากินอันเนี้ยแล้วตัวบวมแน่ๆเลยอ่ะ จะตัวบวมไปสามวัน
กูต้อง ไม่รู้จะต้องออกกำลังกายกี่รอบ กูพูดเลย
เมื่อวานวิ่งไปหกโล เดี๋ยววันนี้ต้องไปวิ่งอีกสักสิบโล มึง
อืม
มีเรื่องจะบอก
ว่าโอเคเลย
ไม่ได้กินให้เสร็จก่อน แต่ว่าอิ่มแล้วไงหนู
ช่วยกินเดี๋ยวเหลือ ไม่ดีหรอก
คนนี่คือสภาพหลังจากที่กินหมด สั่งหมูไปหกถาดนะครับ
ไม่มากกว่านี้
มากกว่านี้อ่ะ
แปด
แปดถาดเลยเหรอ
แปดทาง
อีดอกมูแดกอะไรเข้าไปวันนี้ดูนะ นี่นี่คือสภาพหลังจากกินหมดนะครับ พอแล้ว เดี๋ยวรอน้ำแข็งใส ก่อนแป๊บนึงนี่เอานอนลงไปสิ แม่นางอิ่มเหรอ
อิ่มเลย
อันหมอนขนาดเนี้ย อิ่มเหรอแม่นาง
แม่หยัว
นะ
อิ่มมากจะอ้วก
กินเสร็จเขาก็จะมีให้สั่งเป็นไอติมแท่งครับ กับน้ำแข็งใส นี่เราสั่งมาเป็นน้ำแข็งใส อร่อย เหมือนสั่งมาแบบแก้เลี่ยนหมูอย่างเงี้ยอร่อยไหมบอลมึงเนี่ย
อร่อย
น่าวันงาน
ว่า
วันนี้กูพาพวกมึงมากินร้านลับของกู เป็นไง ดีไหม
อร่อยมากเลยครับ
ชาบูที่นี่ดีเนาะ ถูกปะ
ถูกแล้วคุณภาพของอาหารที่ได้กินก็ค่อนข้างที่จะโอเค
คุ้มใช่ไหม
ถูกมาก
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่แบบได้ของแบบหมูแบบพรีเมียมอะหรอ
ถูกต้อง รวมน้ำรวมขนมหวานด้วย
ลูก อืม รวมหมดเลย แล้วมันมีของให้สั่งเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
อืม
ยังไงก็
เดี๋ยวชวนเขามากินหน่อย
ถ้าใครที่แบบว่ามองหาร้านชาบูที่เป็นสไตล์แบบฟิวชั่นแล้วก็รวมแบบรวมถึงในส่วนของอีสานอีสานเลยเนี่ยก็แนะนำร้านนี้ครับร้าน
หมูจุ่มเนาะ
ใช่ร้านหมูจุ่มอีสานอะไรนะชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ชื่อร้านว่าอีสาน อีสาน by EVAIME
ใช่ๆอยู่ Icon Siam นะครับ
Icon Siam ชั้นสุขสยามนะครับ
อืม
มันหน้าร้านจะมีผีตาโขนตัวใหญ่ ๆ ยืนอยู่
ใช่
เราพามาดูร้านลับของเราแล้วนะ มากินกันเยอะๆได้นะ แต่อย่ามาต่อแถวกันเลย ปล่อยให้เราได้มาบ้างนะครับ ก็อิ่มแล้ว ไปแล้วดีกว่า ไปเดินช้อปปิ้งให้มันย่อยๆอาหารหน่อย แต่ละบอลฝากช่องหน้าที่มึง
ยังไงก็ฝากช่องชีวิต
มาพูดใกล้ๆเขาไม่ได้ยิน
ถ้าชอบยังไงก็ขอฝากช่องชีวิตที่ว่างด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องด้วยนะ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย